คนต่างๆกำลังมองว่าอเมริกาเล่นแบบนี้ความน่าเชื่อของดอลลาร์ลดลงและก็ความน่าเชื่อของพันธบัตรของอเมริกาเริ่มมีปัญหา จีนเองก็ได้มีการดำเนินมาตรการบอกประเทศต่างๆธนาคารกลางซื้อทองเลยซื้อทองเลยทองมันถึงขึ้นแหลกเลย จริงๆแล้วอเมริกานะอยู่ในส่วนหนึ่งที่อันตรายแต่ก่อนหน้านี้คนก็ยังไม่ได้พูดถึงมากมายนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องบอกว่าสิ่งหนึ่งที่อาจจะเกิดขึ้นก็คือเรื่องของวิกฤตของตลาดการเงินของอเมริกาเพราะอเมริกาตอนนี้นะครับกำลังสะสมหนี้สาธารณะเนี่ยของเขาเนี่ยประมาณ37ล้านล้าน อันนี้ก็แสดงให้เห็นว่านักลงทุนต่างประเทศเนี่ยกำลังมองอเมริกาในลักษณะที่ไม่ใช่ safe haven แล้วก็สิ่งที่ตามมาก็คือเมื่อเป็นแบบนี้ก็มองเรื่องของดอลลาร์ตัวนี้ก็ไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์เหมือนเดิมแล้วเพราะนี่คือเหตุผลว่าทำไมดอลลาร์ถึงอ่อนแอลง หมายความว่าบทบาทของอเมริกากำลังอยู่ในลักษณะขาลง แล้วก็พันธมิตรเนี่ยก็กลายมาเป็นศัตรูเยอะแยะมากเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทรัมป์ทำขณะนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่บอกได้ว่าสร้างปัญหาในเชิงโครงสร้างต่อระบบโลกนี้มากพอสมควรครับ
Follow the money.
ประเทศและอีกอย่างหนึ่งคนต่างๆกำลังมองว่าอเมริกาเล่นแบบนี้ความน่าเชื่อของดอลลาร์ลดลงนะครับแล้วก็ความน่าเชื่อของพันธบัตรของอเมริกาเริ่มมีปัญหาจีนเองก็ได้มีการดำเนินมาตรการให้นะครับบอกประเทศต่างๆธนาคารกลางซื้อทองเลยซื้อทองเลยทองมันถึงขึ้นแหลกเลยอันนี้ก็เท่ากับว่ากำการลดบทบาทของดอลลาร์ในอนาคตว่าสิ่งที่ทรัมป์ทำชั่วคราวระยะสั้นมองเหมือนกับว่าเป็นการชนะในสนามรบแต่ว่าสงครามยังมีเป็นยังไปรออยู่ไกลเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องมาดูว่าผลกระทบสิ่งที่ทรัมป์ทำนั้นมันไปเปลี่ยนแปลงด้านอะไรต่างในยังไงบ้างแต่ที่เห็นได้ชัดก็คืออเมริกาขนาดนี้ที่ทำแบบนี้ทำให้คนไม่พอใจอเมริกานะฮะในด้านต่างๆกระทบกับทางเศรษฐกิจเรื่องของอะไรครับเรื่องของความน่าเชื่อเขาเรียกว่าอะไรครับ safe haven ของพันธบัตรเรื่องของดอลลาร์ครับแล้วก็ความน่าเชื่อของอะไรครับของเรื่องของความเป็นผู้นำของอเมริกาพวกนี้กำลังถูกกระทบในระดับหนึ่งแล้วครับ
De-dollarization นี่ปีนี้ดูจะเห็นชัดเจนมากนะคะอาจารย์คะตั้งแต่ต้นปีลงมาแล้ว 10% ก็เป็นการที่ดอลลาร์อ่อนค่าเร็วที่สุดนะคะในรอบ 30 ปีเลย ใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่เดือนลงมาได้ขนาดนี้นะคะ อาจารย์สมชายประเมินปรากฏการณ์นี้ที่เร่งตัวอย่างมากยังไงบ้างคะดอลลาร์จะมาถึงจุดที่สูญเสียความเป็นเบอร์หนึ่งของสกุลหลักโลกแบบชัดๆในยุคของคุณทรัมป์ 2.0 นี้หรือเปล่าคะ
ผมขอเรียนอย่างนี้ครับว่า จริงๆแล้วอเมริกานะอยู่ในส่วนหนึ่งที่อันตราย นะครับตอนนี้อย่างก่อนหน้านี้นะครับคนก็ยังไม่ได้พูดถึงมากมายนะแต่วันนี้มันมีความจริง นักวิชาการทางด้านเศรษฐศาสตร์ออกมาก็พูดเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องบอกว่า สิ่งหนึ่งที่อาจจะเกิดขึ้นก็คือเรื่องของ วิกฤตของตลาดการเงินของอเมริกาเพราะอเมริกาตอนนี้นะครับกำลังสะสมอย่างไรครับหนี้สาธารณะเนี่ยของเขาเนี่ยประมาณ 37 ล้านล้าน พอ 37 ล้านล้านเนี่ยนะครับถ้าเทียบกับทางด้านของไอ้ตัวเขาเรียกว่า national รายได้ประชาชาติไอ้รายได้ national income เนี่ยประมาณ 100% เพราะตัวนี้รวมเรื่องของอะไรครับรวมเรื่องของรายได้จากเมืองนอกด้วยแต่ถ้าเทียบกับ GDP 120 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้ถือว่าสูงมาก เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำตอนนี้จะเพิ่มอีกประมาณ4ล้านล้าน ลองวาดภาพดูถ้า4ล้านล้านก็ไม่สามารถที่จะครอบคลุมได้จากเรื่องของการเก็บภาษี2เรื่องของการอะไรครับเรื่องของการมาลงทุนแล้วทำให้เกิดการขยายงาน GDP ครับแล้วก็ไปลดไอ้ที่เขาบอกว่าให้ตัวเอลอน มัสก์ มีการลดเรื่องของประสิทธิภาพตัวนี้จะครอบคลุมได้ขนาดไหนเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งอันนี้ก็เป็นเกิดกระทบถ้าเป็นแบบนั้นวินัยทางการเงินการคลังคุณเห็นไหมครับทั้ง3ไอ้เรตติ้งลดความน่าเชื่อลงทั้งนั้นอันนี้ก็เป็นสัญญาณสูงตัวนี้ตัวที่2ที่เห็นได้ชัดอย่างที่กีตาร์ได้พูดถึงเป็นครั้งแรกในรอบ20กว่าปีนะครับที่ทางด้านของ พันธบัตรนะครับไม่เคยมียิว สูงถึงขนาดนี้ก่อนหน้าที่จะเกิดขึ้นตอนนี้ดีขึ้นบ้างแต่ว่าเป็นปัญหาแล้วก็ไอ้เรื่องของอะไรเริ่มมีการพูดว่าให้อันนี้ต้องจะ safe haven แล้วมีการพูดถึงชดเชยพูดถึงบุญของเยอรมันซึ่งอันนี้ก็แสดงให้เห็นว่านักลงทุนต่างประเทศเนี่ยกำลังมองอเมริกาในลักษณะที่ไม่ใช่ safe haven แล้วก็สิ่งที่ตามมาก็คือเมื่อเป็นแบบนี้ก็มองเรื่องของดอลลาร์นะครับดอลลาร์ตัวนี้ก็ไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์เหมือนเดิมแล้วเพราะนี่คือเหตุผลว่าทำไมดอลลาร์ถึงอ่อนแอลงยิวก็สูงสุดใน20 กว่าปีค่าดอลลาร์นะครับก็สูงสุดตั้งแต่ปี 1970 อ่อนแอ 1970 กว่าเพราะฉะนั้นองค์ประกอบอันนี้บวกกับอีกด้านหนึ่งคืออะไรครับประเทศต่างๆกำลังเล่นงานดอลลาร์ประเทศต่างๆนะมีการรวมตัวกันใช้หนึ่งนะครับใช้ ตัวอะไรครับตัว currency ของตัวเองเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการใช้ดอลลาร์สองธนาคารกลางต่างๆกำลังลดเรื่องของอะไรครับลดดอลลาร์ลงพยายามจะซื้อทองสามแต่ละประเทศกำลังชักชวนให้มีการอะไรครับ มีการพัฒนาเรื่องของดิจิทัลนะครับ currency ซึ่งเท่ากับเป็นการลดดอลลาร์ลงเพราะสิ่งต่างเหล่านี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่าดอลลาร์กำลังอยู่ในช่วงรอยต่อของการเปลี่ยนแปลงครับแล้วก็เช่นเดียวกับเรื่องของ safe haven เพราะฉะนั้นในวันนี้เราจะเห็นได้ชัดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามีการพูดถึงเรื่องของ post American world post American world นั้นหมายถึงว่าอเมริกากำลังตกต่ำตกต่ำในตัวนี้ไม่ใช่ตกต่ำทางด้านของทางการเมืองอย่างเดียวแต่เป็นการตกต่ำในด้านของเศรษฐกิจแล้วก็สิ่งที่เห็นได้ชัดการที่เขารู้อะไรครับเก็บภาษีสูงอันนี้มันเหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งนะเป็น desperate ที่กำลังเกิดขึ้นและวันนี้มันไม่ใช่เท่านั้นเองทรัมป์กำลังทำให้เกิดประเด็นที่สองเขาเรียก post นะครับ Western world Post Western World Western ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงตะวันตกในความหมายแต่หมายถึงตะวันตกที่ประกอบด้วยอเมริกา ยุโรปรวมทั้งญี่ปุ่น ที่คำนึงต่อสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรครับ เรื่องของค่านิยมของ ประชาธิปไตยค่านิยมทางเสรีนิยมค่านิยมเสรีนิยมทางด้านภายใน ก็คือ liberal democracy ทรัมป์กำลังทำลายตัวนี้อยู่ อย่างที่เห็นชัดกับทางด้านต่างประเทศ หมายถึงเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ของ rule base นะครับเรื่องของการเคารพต่อเรื่องของสิทธิมนุษยชน เรื่องของการเคารพต่อหัวหน้าภาคทรัมป์ก็กำลังทำลายตัวนี้อยู่กรีนแลนด์ที่เห็นได้ชัดเพราะทรัมป์ก็กำลังทำให้เกิดสิ่งที่ทำให้เกิดตะวันตกเนี่ยกำลังเปลี่ยนแปลงกำลังเรียกว่า fragment ขึ้นมาเลยเขาเรียกอันนี้ว่าอะไรครับเป็น post western world post western world ในแง่ทางด้านเศรษฐกิจ หมายความว่าบทบาทของอเมริกากำลังอยู่ในลักษณะขาลง แล้วก็พันธมิตรเนี่ยก็กลายมาเป็นศัตรูเยอะแยะมากเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทรัมป์ทำขณะนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่บอกได้ว่าสร้างปัญหาในเชิงโครงสร้างต่อระบบโลกนี้มากพอสมควรครับ เพราะฉะนั้นขณะนี้มันเป็นเพียง battle เท่านั้นเอง แต่ว่า war ตรงนี้เป็น war ที่ยิ่งใหญ่รอเราอยู่เพราะมันมิติที่ยังไม่เคยเกิดมาก่อนเลย ใครจะเชื่อวันนี้เราพูดถึง post American world ซึ่งเรื่องนี้จริงๆมันมีนานแล้ว แต่ว่าวันนี้มาพูดถึง post Western world ซึ่งมาเกิดในสมัยทรัมป์เองครับแล้วนั้นนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจและโลกกำลังเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากเลยครับ
ดังนั้นคือถ้ามุมของอาจารย์ที่สังเกตการณ์ทั้งอเมริกาแล้วก็มหาอำนาจโลกมานะคะ นี่ไม่ใช่เพียงแค่ cyclical dip หรือว่าเป็นการลดลงชั่วคราวใช่ไหมคะ
ใช่
มันเป็น structural shift มันเป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างเลยสำหรับดอลลาร์แล้วก็สหรัฐ
ใช่ครับ คือพูดง่ายทิปผมใช้ศัพท์ภาษาฝรั่งเศสแต่อังกฤษก็ใช้อยู่เขาเรียก tout azimut tout azimut ก็คืออะไรครับภาษาฝรั่งเศส tout ว่าทั้งหมด azimut ก็คือทุกอย่างแต่ภาษาอังกฤษก็ใช้ตัวนี้นะตัวนี้ดีมากก็หมายถึงว่าอเมริกากำลังเปลี่ยนแปลงโลกเปลี่ยนแปลงในลักษณะที่โลกกำลังเปลี่ยนไปอย่างหนึ่งและเปลี่ยนแปลงโลกวันนี้นะครับเป็นเปลี่ยนแปลงโลกที่อเมริกากำลังอยู่ในฐานะขาลงครับและก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่านิยม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้าการลงทุนและเรื่องของอิทธิพลต่างๆในขณะเดียวกันจีนกำลังอยู่ในขาขึ้นและในขณะทางรัสเซียก็กลายเป็นมหาอำนาจและวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะในตะวันออกกลางก็มีการเปลี่ยนแปลงเยอะแม้กระทั่ง ตัวอะไรครับซาอุดิอาระเบียชักไม่ไว้ใจอเมริกา มีการทำข้อตกลงกับทางด้านกับปากีสถานไม่ชักไม่เคยมีความไว้วางใจเกิดขึ้นตรงนี้ เพราะฉะนั้นโลกวันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์นะครับ ว่าวันนี้โลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงอันนี้มันก็ข้อดีอย่างหนึ่งทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงระบบโลกนะครับเปลี่ยนจากระบบ unilateral คืออเมริกาของโลกมาเป็นระบบเขาเรียกว่า poly นะเรื่องของ multilateral คือ multilateral ไม่ใช่เพียงแต่จีนรัสเซียแต่หมายความว่า
ค่ะ
middle power อย่างเช่นอะไรครับอินเดีย หมายถึงอะไรครับหมายถึงบราซิลนะหมายถึงประเทศอย่างรวมทั้งอินโดนีเซียด้วย และกับประเทศต่างๆเนี่ยที่อยู่ใน Global South เนี่ยกำลังมีช่องว่างภายใต้ การแข่งขันระหว่างอเมริกากับจีน กับอเมริกากับอะไรครับกับทางด้านที่เขาเรียกว่า อะไรครับจีนกับรัสเซียที่เขาเรียกกันนะว่า ตัว Dragon and Bear Embrace นะครับภายใต้การแข่งขันแบบนี้ช่องว่างตัวนี้ทำให้มหาอำนาจระดับกลางกำลังพังงาดเข้ามา
ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่เห็นได้ชัดในทางเศรษฐกิจก็คือคนกำลังหนีดอลลาร์กำลังเนี่ยลดเรื่องของการค้า engagement กับอเมริกาลดลงแต่ไป intensive globalization กับประเทศต่างๆไปสู่ประเทศละตินอเมริกาตะวันออกกลางอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นส่วนที่โลกกำลังเปลี่ยนแปลงเยอะเพราะสิ่งที่ทรัมป์กำลังทำอยู่มันเป็นเพียงเขาเรียกว่า indicator ของโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงในเชิงโครงสร้างในรอบเรียกว่าในรอบประมาณเกือบ200 ปีครับแต่ถ้าพูดให้มันชัดๆก็คือเป็นการเปลี่ยนโครงสร้างซึ่งเป็นการ decline ของสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรครับค่าเงินตะวันตกที่ครองโลกมานานพอสมควรครับ
แล้วคือถ้าภาพแบบนี้เกิดขึ้นนะคะอาจารย์คะ status ของประเทศไทยนี่เราควรที่จะ วางแผนอย่างไรในแง่ของทั้งสินทรัพย์สกุลดอลลาร์นะคะที่เราก็ถืออยู่เป็นหลักนะคะหรือกระทั่งเรื่องของการค้าระหว่างประเทศนะคะที่เราก็ยังคงใช้สกุลนี้ในการซื้อขายระหว่างประเทศนะคะเราต้องมีการ set up ระบบการซื้อขายที่เป็น local currency บ้างหรือเปล่านะคะเราต้องมีสินทรัพย์อื่นๆที่นอกเหนือจากดอลลาร์เพิ่มเติมขึ้นไหมในฐานะที่เป็นระดับประเทศเลยค่ะอาจารย์
ใช่ครับพูดง่ายๆเราต้อง diversify แม้กระทั่งเรื่องของอะไรครับเรื่องของ เงินสำรองด้วยกันนะครับเพราะว่าในกรณีพูดถึงทองของเราอันนี้เป็นข้อแรกสองเราต้อง diversify เรื่องการค้า การลงทุน นะครับแล้วก็เรื่องของอะไรครับเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับเราจะเห็นได้ชัดว่านี้เป็นส่วนหนึ่งที่ต้องทำสามในโลกแห่งการเปลี่ยนแปลงนั้นมันจะเกิดการขยายเขตของ FTA นะครับเราจะเห็นได้ชัดสหภาพยุโรปตอนนี้กำลังเร่งทำ FTA กับอะไรครับกับทางด้านของเมโกซูนะครับอะไรครับอาร์เจนตินาบราซิลอุรุกวัยปารากวัยชิลีเป็นประเทศสมทบกำลังเร่งทำเรื่องกับ เขตการค้าเสรีอินโดนีเซียและอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเองควรจะเร่งตัวนี้เมื่อมีการเร่งเรื่องของการค้าการลงทุนนะครับในกระจายทั้งเราต้องรู้จักตลาดนะครับเรื่องของลาตินอเมริกาเอเชียกลางเรื่องของ และพวกนี้เกิดการขยายตัวแต่ละประเทศก็ต้องไม่ใช่ไดเวอร์สไม่ใช่ซื้อขายต้องผสมผสานระหว่างการค้ากับการลงทุนความหมายที่เป็นรูปธรรมก็คือเมื่อมันมี FTA คุณส่งสินค้าไป กันนะคุณไม่ต้องเสียภาษีจริงแต่บางประเทศเขามีการทำเขตการค้าเสรีร่วมกันเป็นกลุ่มเช่นสหภาพอยู่ในเขาเรียกว่า Gulf Cooperation ซึ่งมันมี6ประเทศเราทำสมมติว่าเราไม่ได้สมมติเรากำลังทำข้อตกลงเกี่ยวกับการค้าเสรีกับทาง ยูไนเต็ดอาหรับนะครับส่วนหนึ่งเราส่งไปมีต้นมีเขาเรียกมีแหล่งกำเนิดสินค้าในไทยที่เรามีอยู่อาจไม่ต้องเสียภาษีเขาเองก็ต้องเสียภาษีแต่ทั้งสองประเทศเชื่อไหมจะทำไงถึงจุดหนึ่ง United Arab Emirates ก็จะมาตั้งโรงงานอยู่ในไทยนะครับอยู่ในไทยไม่ใช่ส่งสินค้าแล้วก็ใช้วัตถุดิบแรงงานครบ 40% เท่ากับเป็น AFTA Content ส่งไป9ประเทศในอาเซียนก็ต้องภาษีชั้นใดชั้นนั้นธุรกิจไทยที่ส่งไป United Arab Emirates ในอนาคตที่ต้องเสียภาษีถ้ามันทำข้อภาษีถึงการค้าสุด ให้แหล่งกำเนิดสินค้าตามของตามกลุ่มGulf Cooperation ซึ่งมีซาอุดิอาระเบียเรื่องของกาตาร์บาห์เรนโอมันนะครับเรื่องนะคูเวตเพราะฉะนั้น ส่งไปที่อะไรครับอยู่ในประเทศอาหรับตั้งโรงงานเสร็จสินค้าส่วนนี้มีแหล่งกำเนิดอยู่ที่นี่สามารถส่งไป5ประเทศได้ลงตัวสินี่คือการค้าระหว่างโลกกำลังเปลี่ยนแปลงทุกมิติเลยครับเพราะฉะนั้นนี่อาจจะบอกได้ว่าสิ่งที่ทรัมป์กำลังทำอยู่เนี่ยนะครับเป็นเพียงสัญลักษณ์ไม่ใช่ต้นเหตุนะครับเป็นสัญญาณเป็นเพียงอะไรครับเรื่องของ เขาเรียกว่าเป็น symptom นะครับเป็นอาการของโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงในรอบผมอาจจะบอกกับในรอบ100-200 ปีเลยครับ
Follow the money.